มาแล้วภาพพรีเวดดิ้งเสี่ยคนดัง นับถอยหลังเตรียมวิวาห์นางร้ายช่องสาม นับถอยหลังเตรียมวิวาห์ในวันที่ สิบเก้า มกราคมปีหน้าสำหรับคู่ของพราวฟ้า-พราวการัญชิดา กับเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรัตน์วงศ์ โปรโมเตอร์ค่ายมวยเพชรยินดี โดยล่าสุดวันนี้ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสี่ยโบ๊ทได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งสวมชุดเจ้าบ่าวและเจ้าสาว พร้อมทั้งระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิคอนหัวใจสามดวง หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย ทางเราขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ สำหรับเสี่ยโบ๊ทในวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางผู้บริหารของเวทีมวยราชดำเนินได้แต่งตั้งให้ณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ได้เป็นโปรโมเตอร์อย่างเป็นทางการ ขณะมีอายุได้ ยี่สิบห้า ปี นับเป็นโปรโมเตอร์ที่มีอายุน้อยที่สุด ซึ่งเขาได้เตรียมจัดการแข่งขันรายการศึกเพชรวิเศษขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ โดยมีคู่มวยอย่างสมรักคำสิงห์และจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์โคจรมาพบกันเป็นครั้งที่สอง